วันนี้เราจะมาสอน โพส
น่ากังวล
สตอรี่ ไอ จี ในนี้นะคะ มาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนู้นสวยมาก
อุ้ยเรากดผิด
ถ่ายรูปกันสักหน่อยดีกว่า ได้เลยครับ แล้ว
ในนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันไปทำหาอะไรสนุกสนุกทำกันที่หมู่บ้านอีต่องนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขึ้นไปดูวิวแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราจะ โพสค่ะ กดตรงนี้ แล้วก็กดคำนี้ค่ะคำว่าสตอรี่ เราก็จะเลือกอันนี้ค่ะ ส่งถึง แล้วก็กดคำนี้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นสตอรี่ ไอ จี ของตัวเองก็ให้กดคำนี้ว่าสตอรี่ของคุณ ตัวเลือก การแชร์ เราจะลองดู เราจะ แชร์นี่ค่ะ กดตรงนี้เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาลองดูตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็ได้แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย